แอ่เขินเหรอคะเปล่าฉันนอนทำไมแอบไม่ย็นเลยนะมีคุณอย่าเข้ามาใกล้ามากได้ไหมใกล้ไปเหรอคะค่ะ กลัวเหรอไม่ได้กลัวแค่ไม่ชอบอยู่ใกล้ไี่คุณผมติดคุณติดได้ไงก็ไม่รู้นะ คุณหมอคะคุณนนทการตรวจเสร็จแล้วคะ่ะอ๋อขอบใจมนาะกงั้นก็ไปเชิญคุณป้ามาได้เลยค่ะ